โอเค
ใช่ไหมเจ ห้ามกันเจ ซุ่มเจ
อ่ะ แบบมีคำถาม
เจเล่นถูกไหม
อ่ะ ทุกคนมีคำถามอยู่
ห้ามก็เจก็ซื้อ เอ้ย ห้ามก็เจก็ซุ่มเจ ก็
ไป เริ่มดัน
ไปดูว่าคนวีวีเนอะ ขึ้นมาไปเลย ก็มาขอแคนดี้เฉย
เออ รุ่นเราใช้ดาบอะไรอะ
นี่ไง นี่ไง ดาบคู่โอเดน
เออ อย่า <laughs> เราก็นึกว่ายามะ
สีขาวยามะสีม่วง อุ้ย เจเลน
ไปลงดันกัน
จะตายเอาจริง ก็เจเลนทุกคน เมื่อกี้ไม่น่าติดมันยางเลย
ทำไมหนู
ลงดัน
แต่ว่าเรามีผลที่เหลืออยู่นะ
ใช่ไหม
เออ เรามีผลอยู่
ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ใช่กระเป๋าเหรอ
แป๊บนึง ไปถึงสุสานก่อนแป๊บนึง
จะตายเหรอ
โอเค แล้วก็เรามีผลอะไรบ้างอะ
ไม่ใช่เลยในป่ามัน ไม่ถึงที่เหลืออยู่ในป่า ไม่นับก่อน
ตอนเนี้ย เรามีผลสปริง
อยู่ในป่า ก็ยังพ่นมืดเนี่ย จะมีแล้วมืด
มี มี มี
แล้วก็มีแหละ ตอนนั้นที่มึงออกไปเลยกับคนอื่น
อ่ะ ทุกคนมีคำถาม ก็คือ ทุกคนคิดว่าผลพระหรือผลพระ ก็คือผลพระ vs ผลโมจิ อันไหนชนะ อย่าบอกคนดู อย่าบอกคนดู ไอ อ๋อ ซอมบี้นี่หว่า
อาจี จีนักลาคาวัว
นี่ไง เรามาถึง 300 แล้ว หมัดน้ำกุ้งฟูเนี่ย
ตัวที่เจเปลี่ยน เป็นมาตรการความ จะกีฬากันต่อไป จีอยากจะเสียเฉยมันเลย
น้ำกุ้งฟู ไหนไอ้บีนเนี่ย
จริง อุ้ยเจได้ยินเสียงไหมฟิลิกเตอร์ลัน เย็นตั้งเครื่องสร้างเวยก่อน
เครื่องสังเวยเลย
สังเวยแกที่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่ว่า ตอนที่ว่าถึงเกาะไปเลยแล้วกัน
กับโฟชิป
โอเค มาถึงแล้ว
เจ จีสโมกเกอร์ เป็นสโมกลิฟ เมื่อกี้สโมกเกอร์เกิด
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอรับเฟซก่อน
โอเค เราไปรับเฟซกัน เจแค่มาค้าไม่เหรอ
รับเฟซแล้วก็กด แล้วก็เดินไปอย่าง
มันคาสโมกลิฟต์วะเหรอ
เดินไปอย่างช้าช้า โอเค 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 ไปถึงเกาะก่อน ไปถึงเกาะก่อน โอเค
สโมกลีนี่นา
เป๊ป มาตีด้วย มาตีด้วย เอาระเบิดฮาคิ
ระเบิดเร็วเรื่องนี้ก็สุดยอดอยู่ เจข้างหลังเนาะ
เอาเหรอ อยู่ข้างหลังไหน ไหน
นู่ โอเค ข้างหลังเหรอ
ไหน อยู่ไหน เราไม่ได้เปิดฮาคิสังเกต รู้ยิน อ๋อ นานั่น
ไม่ตีบอสเหรอ
เอาเหรอ มันตีได้อยู่นะ
เราตีเร็วตัว
อือ
เฮ้ย แกคือตายเลยอยู่
มีแคนดี้เท่าไหร่แล้ววะ มีแคนดี้อยู่ 73 แล้ว
เกมดิ
เดี๋ยว อัพค่าสเต็กไปที่หมู ไม่ใช่ตรงเลือด
ตรงไป
เพราะว่าแต่ไปตรงเลือด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านี่เดี๋ยวอัพตาเร็ว
เร็วๆ มันน่าอัพตัน คนอัพให้ดีเลย นั่นแหละ แต่มันได้แรง
เดี๋ยว เรางงเหนื่อย ถ้าเกิดว่าเรานะลืมไป และอัพ แล้วก็อัพอย่างเดียวอะ ไปที่เลือดอะ เลือดเรามันจะเยอะขนาดไหนวะ
เอาเลย
เหรอ
เลือดมันอัพเหลือตามมือ ว่า เอ้ย ช่องเจดำอยู่
โอเค โอเค กลับมาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะไปลงดัน เอ๊ะ ลืมแปลงร่าง
เจ๊ อัดเข้าไปเลยนี่
อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปดิ เดี๋ยว เดี๋ยวมีมอน มีมอน มีมอนอยู่ มีมอน มีมอน
ระเบิดหัวไปกิน
เออ โอเค โอเค
นี่เขาเล่าอีกเกดู
โอเค
อัดรองมัน
ตี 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 โอเค แบบ
กลาย
แดนที่ว่าง่ายที่สุดก็คือแดนเสง
เฮ้ย เจใต้น้ำ อุ้ย เจใต้น้ำ
เดี๋ยว
ไปเจเหรอ จะมาเต็ม เล่นน้ำมาถึงตอนนี้ มันจะเล่นอะไรไปแค่เจ เดี๋ยวมา ดีพอห้าพอเหลือแต่ พอดีมากด อุ้ย เจ เมื่อกี้เจเห็นน้ำบินมา บินมาเจาะหัวเรา
นี่ไงหนามบิน
น้ำบินมาเจาะหัวอะ
อ่ะ ตัดคลิปไปตอนที่ว่าอยู่เกาะสุดท้ายเลยแล้วกัน อ่ะ ทุกคน ตอนนี้กำลังจะไปที่เกาะ 5
เจไม่ต้องมา เอ้ย เจไม่ต้องชนตีบอสก็ได้ บอสจะตาย
โอเค แบบ นี่ มาถึงเกาะ 5 แล้ว แต่ว่าตัวไม่ได้ช่วย
นี่
ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยเลยเลย
เอ้ย เจ มาช่วยเรา
โอเค โอเค โอเค
เราบอสอะไรเบียดหา
โอ้ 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 อุกะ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 
เลย
อัดบอส อัดบอส อัดบอส
ไปแล้ว โอเค ได้
โอเค
เดี๋ยว ช่วยตีเราวะ นี่มันก็ช่วยตีเราอยู่ว่าขโมยของ ตีตายวัดมาช่วย
โอเค มาถึงวันเปิดเมน
แล้วมันชอบกับคุณ
เฮ้ย ทุกคน ตัว
ชอบกูซับ
กด เฮ้ย ทุกคน เอางี้ไหม เอางี้ไหม ถ้าเกิดว่าคนกดไลค์ถึง เราถึง 500 ไลค์เนี่ย เดี๋ยวผมจะแจก แจกเลย แจกผลพระ โอเค จบ
ไอ้เจ๊ ได้กลับมาเจ๊
โอเค ได้กลับมาถ่ายแล้ว กลับมาถ่าย พอดีที่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่า ก็ว่ามันมีแมปหนึ่งที่ชื่อว่า Blox Fruits ลูกติดมันมาก ลูกติดมันอะช่วงนี้อะ <laughs> แต่ว่าเนี่ย แต่ว่าวันนี้ว่าง เลยมากลับมาถ่าย โอเค เดี๋ยวจะมารีวิว นี่มีแขกรับเชิญพิเศษ เอ้ย เดี๋ยว แล้วนายอยู่เกาะไหนอะ
เดี๋ยวก็กระโดดเย็น
โอเค เครื่องร้อนเครื่องเย็นใช่ไหม
นี่อีเวนต์เกมมาแล้วเนาะ ไม่ลงดันเลย
โอเค โอเค
เดี๋ยวฟาร์มพักเลย
ไปที่เกาะเครื่องร้อนเครื่องเย็นดีกว่า เออ เดี๋ยว แต่ว่าลืมบอกไป ตอนนี้เรามีผลพระแล้ว ไม่ เดี๋ยวพระไม่ตื่นนะ
เย้ เปิดใหม่ไหม
ไม่รู้ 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 แต่ว่ามันมีเขียนว่ามีเดียกับเสียง
นี่ฉันจะตายเลย
มีเดียมันคือเสียง ไม่รู้
พ่อเขาจะเลยเขาไม่เลยเหรอ 90 เอ็มมา
แม่ไม่สามารถเปิดไมค์ได้แล้ว
เขาจะฆ่าเลยดิ
โอ้ ฮะ
โอ้
โพนักดีด้วยเป็นไงเฟี้ยวไหม
มันตายเดียวตายเลย
เฮ้ยดู
มาใช่พันเมื่อกี้นี่มันตายตายเดียวใส่เราเดี๋ยวมาเลย
โมจิชุโล มันไม่ได้ผลโมจิเลย
เออไม่ยอมโอ้ยคนเรียกว่า เนื้อมนุษย์
เดี๋ยว ให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวแล้วกัน ตอนนี้ซื้อมินิเบดมินิเบดมาแล้ว แล้วก็หน้ากากปูน แล้วก็ มีอะไรซื้อเด็กไหมวะ มีอะไรที่ว่าซื้อแล้วมันได้ไหมวะ เออเดี๋ยวลืมบอกไปคาบูชาคาบูชาคาบูชา แล้วก็ นี่ดูผล แต่ว่าคือได้ผลพาร์ทแล้วก็ผลด้วยแต่เอาแต่ว่าตอนนี้เอาไปให้ฟรุตแล้ว แล้วก็
ง่ายนะอะไรก็แบบ รวมไม่ง่ายจริงเนาะ
นี่ ตอนนี้ซื้อ แต่ว่าถ้าซาโบนี่เห็นตั้งนานแล้ว รีวิวอะไร ใครมันอะไร
โอ้
ใครมันอะไร
เดี๋ยวอีเวนต์มาแล้วเนาะ เดี๋ยว
อีเวนต์มาแล้วเหรอ
เอออีเวนต์มา เดี๋ยวข่าวปุ๊บเลยต้องหาสิ่งคน
นี่คือฉาก
ได้ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
แล้วก็ นี่มีไนเบดค่ะเออนี่แล้วก็บิสเซนโต แล้วก็
มาแล้ว
เอโพวี1
แต่ที่มันมีค่ายมาเยอะ
ก็ใส่ที่ผมไม่ใช่เป็นผลไม่ใช่ดับเซเบอร์เพราะเลยเพราะว่ามัน ตีแรง ดาบเซเบอร์ตีแรง แล้วก็อย่างหนึ่งมันเป็นดาบที่ทำภารกิจได้เป็นดาบแรกด้วย
นี่ดาบอะไรก็มีดาบปัตนะ
ไม่ดาบแรกที่ว่าทำภารกิจแล้วมันได้มา โอ้ย ไอ้มูจิ โอ้ย
ไอตัว